สวยไม่มากแต่ท่ายากหนูเยอะ ว้ายเป็นยังไงล่ะ เจอท่ายากของเด้งเข้าไป ว้าย มาใต้อ่างอีกละ อดีดิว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 ดิ้งเดวเดว เอามาหมูเด้ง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 สนุกไหมหวยจะออกอีกแล้วสิ มาคูณหาเลขอ่ะเออแม่ งับพี่เบนซ์เลยจ้ะแม่ พี่เบนซ์เนี่ยเดี๋ยวเด้งจะสวบให้แล้วนะแหม มาตีหัวแม่เด้งได้ไง เด้งโกรธละหอยแม่ฆ่าใครอย่าแตะนะงะพี่เบนรู้เปล่า เดี๋ยวเถอะเฮ้ย งัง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 ไปเอาคุกกี้มาให้เด้งๆกินหน่อยดิเด้งๆอ่ะอยากกิน soft cookie แล้วรู้จักไหมรู้จักไหมจ๊ะ soft cookie อ่ะเด้งๆอยากกิน soft cookie แล้วเนี่ย กินแต่ใบไม้ใบหญ้าและเห็ดฟาง โอ้ยเด้งๆก็เบื่อผักอยู่นั่นแหละโอ้ยไม่อยากจะเข้าใกล้หน้าหนาหรอกตัวเองมาหาเขาแท้ๆเออถูเข้าไปเลขอะไรแล้วก็บอกด้วยกัน